มา
วันนี้หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนี่อีกพรรคหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลออกมาให้สัมภาษณ์ นักข่าวเนี่ยถามว่าคดีหนึ่งหนึ่งสองถ้าเกิดเอารวมไปนิรโทษกรรมด้วยเนี่ยจุดยืนของภูมิใจไทยว่ายังไงไปฟังหัวหน้าพรรคฮะ
ยังไม่ได้ยินเรื่องนี้นะครับ ยังไม่มีการหารือเรื่องนี้กัน
ก็ยืนยังยืนหลักอยู่ว่าว่าจะไม่แตะ
ภูมิใจไทยมีแนวทางเรื่องหนึ่งหนึ่งสองก็ พูดกี่ครั้งก็เหมือนกันหมดทุกครั้ง ยังไม่ได้หารือกันเลย ผู้สื่อข่าวฟังจากไหนมาผมก็ยังไม่ทราบใช่ไหม
สสสสเชิดชัย พูดให้สัมภาษณ์
อย่างผมยังไม่รู้จักท่านเลย เอาเอาไว้ให้มันถึงเรื่องระดับพรรค ร่วมรัฐบาลก่อนเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องในสภาเดี๋ยวก็ต้องไป ในในพรรคมันก็มีแยกคนส่วนหนึ่งก็มารับผิดชอบ ในรัฐบาลอีกส่วนหนึ่งก็รับผิดชอบพวกกิจกรรมต่างๆในรัฐสภานะครับคำมันไม่มีคำนิยามอะไรพรรคภูมิใจไทย เรา บอกแล้วว่าเราไม่ได้มีปัญหา ใดๆในเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็ยัง มีความมั่นคงในแนวคิดนี้อยู่ มันไม่ใช่นิยามมันมันอยู่ในเลือดแล้วนะเรื่องหนึ่งหนึ่งสองของภูมิใจไทย เขา ไม่แตะไม่เปลี่ยน นะครับ คำมันไม่มีคำนิยาม
โอ้โหนี่หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะฮะ เอ่อมันไม่ใช่คำนิยาม มันอยู่ในเลือดแล้ว
อืม
นะไม่แตะไม่เปลี่ยนมั่นคงในแนวคิดไม่มีปัญหาอะไรกับมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ค่ะ
อันนี้คือจุดยืนของพรรคภูมิใจไทย